สบายดีพี่น้องมื้อนี้ผมอยู่วัดสิรินธรวนารามหรือว่าวัดเรืองแสงครับ จะพามาชมบรรยากาศตอนกลางเว็นนะครับ ส่วนมากเขาจะพามาชมตอนกลางคืน ผมสิพามาเบิ่งตอนกลางเว็นแดดร้อนๆนี่แหละครับไปไปเบิ่งกันเลยครับ วัดที่สวยงามส่ำใดมาเด้อพี่น้อง เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดอุบลนะครับ นี่ครับวัดสวยงามนะครับ แนมลงไปทางพุ่นก็สิไปเห็นเขื่อนสิรินธรครับมาเบิ่งบรรยากาศข้างๆกันครับ เป็นวิวเขื่อนสิรินธรครับสวยงามครับ ต้องมาตอนแดดอ่อนๆแต่ว่าตอนนี้แดดแรง รู้สึกว่าร้อนแล้วล่ะสิถอดเสื้อทิ้งเลย มามาเบิ่งวิวกันนะครับ ครับวิว เขื่อนสิรินธรครับ สวยงาม ผู้ใดมา อุบลก็ต้องมาวัดสิรินธรนะครับ วัดเรืองแสงตอนกลางคืนนี่งามไปอีกแบบนึงครับกลางเว็นก็งามอีกแบบนึง บริเวณนี้ จะเป็นใน ตอนกลางคืนนี่จะเรืองแสงนะครับ เพิ่นจะเก็บแสงจากดวงอาทิตย์ตอนกลางเว็น แต่ว่าตอนกลางคืน ก็สิ เรืองแสงเป็นอย่างนี้นะครับ ที่เพิ่นเขาเอิ้นอิหยังบ่บ่ถูก ผู้ลางคนก็เอาไฟจากโทรศัพท์มาเขียนเป็นชื่อเจ้าของ เขียนชื่อเจ้าของ กับชื่อผู้สาวเขียนใส่แล้วก็ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกประมาณนี้แหละครับ สถาปัตยกรรม วิหารสวยงามอยู่ครับเพิ่นออกแบบมา ความลงตัว ความสวยงาม คักอีหลีมาเด้อพี่น้องมาเที่ยวอุบล ตอนนี้ก็อยู่ที่ จุดชมวิวอีกหม่องหนึ่งนะครับ ของวัดภูเขาครับเขาเบิ่งใกล้ๆด้วยครับ ผมสิบอกว่าพูดนะครับอัน สปป.ลาววังเตานะครับอัน ที่เห็นเป็นหมู่บ้านน้อยๆบ่ฮู้ว่ากล้องแนมเห็นบ่ ลงไปอีกหม่องนั้นก็เป็นไอ้ห้วยหลวงครับ เป็นฝายเก็บน้ำ แถวนั้นก็สิมีสวนทุเรียน สวนเงาะ ถัดไปอีกก็จะเป็น ด่านตมช่องเม็กครับ ด่านที่ข้ามไปทางสปป.ครับไปปากเซครับ ไปเดินเรื่องเอกสารอยู่ ตึกที่แนมเห็นนะครับ เป็นราคาสี่กิโลกิโลนะ ภูเขาที่แนมเห็นนั่นก็จะเป็น ภูมดงามอยู่ข้างบนนั่นจะเป็นวัดนะครับ ขึ้นไปจุดนั้นก็จะแนมเห็นฝั่งลาวชัดเจนเหมือนกันครับ นี่นะครับ คือบรรยากาศ วัด ภูเขาวัดสิรินธรวนารามนะครับ ผู้ใดมีโอกาสมาเที่ยวก็ แวะมานี่นะครับ กลางเว้นก็งามอีกแบบหนึ่งกลางคืนก็งามอีกแบบหนึ่ง <coughs> มาเที่ยวกันได้หลายครับ มาอุบลสบายดี